ถ้าพนักงานเราไม่มีความสุข พนักงานเรายังเครียดอยู่ยังทุกข์อยู่เนี่ยเวลาที่ทำงานออกไปข้างนอกเนี่ยผลงานออกมาจะเห็นได้ชัดเจนเลยฮะว่าจะไม่ได้มีความ effective เท่าที่ควร แต่ว่าถ้าพนักงานเราเองเนี่ยมีความสุขแล้ว ถ้าเราดูแลความสุขพนักงานเพียงพอแล้วนะฮะพนักงานเองเนี่ยเขาก็จะมีความสุขแล้วก็ส่งมอบความสุขเนี่ยให้กับลูกค้าต่อไปได้เป็นอย่างดีด้วยครับ เราก็จะมีในเรื่องของค่านิยมองค์กรเนาะข้อหนึ่งเราใช้คำว่า caring นะฮะเราใส่ใจพนักงานด้วยความเป็นอยู่ที่ดี ทั้งด้านร่างกายเรามีฟิตเนสให้พนักงานสามารถใช้บริการได้ เรามีศูนย์สุขภาพโพธิพงษ์ให้พนักงานออกกำลังกายได้ทุกวัน แล้วก็ care ด้านต่อมาก็ care ด้านการให้ความรู้ทักษะความสามารถในงาน แล้วก็มีคอร์สมากมายให้พนักงานเรียนรู้แล้วต่อมาครับด้านจิตใจ ด้านนี้ก็จะสำคัญมาก เราก็ ใส่ใจพนักงานให้ความที่ว่า support ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะมีความสุขในชีวิตของตัวเองได้ เราก็มีโครงการหนึ่งซึ่งเราตั้งชื่อว่าเครียดคลาย เพิ่มความสุขสร้างความสบายใจให้เพื่อนๆให้คลายเครียดนะฮะแล้วเราก็มาดีไซน์ว่ากิจกรรมอะไรบ้างล่ะที่ทำให้พนักงานมีความสุขได้ ก็มีอยู่ 3 หมวดหลักๆแล้วกันนะฮะหมวดแรกด้านจิตวิญญาณ ด้านที่ 2 จะเป็นเรื่องของดนตรีและก็ศิลปะ ด้านที่ 3 ก็เรื่องร่างกาย แล้วก็ในเรื่องของกีฬาต่างๆครับอันนี้คือ 3 เรื่องที่เรามองอยู่ เราจะพยายามที่จะสื่อสารในรูปแบบที่ไม่เป็นทางการมากนักกับพนักงาน แล้วก็ที่นี่เองเนี่ยเราจะมีกลุ่มพนักงานกลุ่มนึงเราเรียกว่า NTL Avenger จะเป็นตัวแทนของแต่ละสายงานครับประมาณ 70 คนได้ จะเป็นตัวเชื่อมระหว่างบริษัทกับพนักงานอยู่แล้วเป็นปกติ เพราะฉะนั้นพอเรามีกิจกรรมแบบนี้เข้ามาก็สื่อสารผ่านพี่กลุ่มนี้แล้วก็พนักงานทั้งบริษัทเองเนี่ยก็เลยได้รับความร่วมมือค่อนข้างดีครับในการจัดกิจกรรมแต่ละครั้งฮะ เรามีการ survey ทุกครั้งที่กิจกรรมนี้ทำเสร็จสิ้นเนาะผล survey เราเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 98% ที่พนักงานพึงพอใจ ก็แสดงว่าหนึ่งละตอบโจทย์พนักงานและว่าสามารถคลายเครียดได้จริง ส่วนที่ 2 ถามว่า performance พนักงานเป็นยังไงบ้าง อันนี้อาจจะยังบอกไม่ได้โดยตรง เพราะว่าเรายังไม่ได้มีการ survey ในภาพรวมครับ แต่ว่าปลายปีนี้เราจะมีการ survey ภาพรวมอีกทีหนึ่ง ที่อยู่ใน engagement survey นะครับ แต่ว่าถ้าถามว่ามีการไปสอบถามพนักงานเป็นรายคนหรือไม่ หรือว่าหัวหน้าหรือไม่ อันนี้มีสอบถาม เขาบอกว่าพนักงานเองเนี่ยก็จะมีการทำงานที่รู้สึกว่ามีความสุขการทำงานมากยิ่งขึ้น เขามีวิธีการคิดบางอย่าง แต่ว่าเรื่องที่ให้ทุกข์เนี่ยมีไหมมีนะ แต่เขาจัดการความทุกข์นั้นได้เป็นอย่างดีมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ลดการคลายเครียดได้ อันดับแรกเลยคือเราต้องเชื่อแล้วก็เข้าใจก่อนว่าความสุขของพนักงานเราอยู่ตรงไหนแล้วก็คืออะไร หลังจากนั้นมาเราก็ค่อยมาดีไซน์ในเรื่องของกิจกรรมที่สร้างความสุขให้กับพนักงานของเราครับ แล้วก็ในมุมของการดีไซน์เนี่ยอยากให้ดีไซน์บนพื้นฐานที่มีเหตุและผลรองรับ เช่นทำ survey กับสสส.ก็ได้ หรือว่ามีการ survey กับพนักงานก็ได้ ฟังเสียงจริงจากเขา เปิดใจรับฟังเขาฮะ สิ่งที่2คนที่ทำ กิจกรรมเองหรือว่าคนที่เป็นคนดำเนินโครงการนี้เองเนี่ยจะต้องหาความสุขตัวเองให้เจอด้วยว่าความสุขตัวเองอะ ที่ทำเรื่องนี้อยู่ตรงไหนถ้าเราหาความสุขตัวเองเจอเราจะไม่ทำแค่งานให้จบแต่เราจะทำงานนี้ให้เติบโตขึ้นไปเรื่อยๆได้ฮะ